สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน อดใจไม่ได้ว่าจะทำคลิปเอ่อหลังหลังอินโดนีเซียและเวียดนามเตะจบ ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย วันแรกนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวอินโดนีเซียกับเวียดนามเดี๋ยวว่ากันวันพรุ่งนี้ ณ ขณะนี้หมดครึ่งแรก จบครึ่งแรกยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เดี๋ยวเรามาสรุปกันวันนี้ก่อน คู่แรกเลยนะครับ เกาหลีใต้นะครับ ต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติไทยนะครับ ทีมช้างศึกนะครับ เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งโอ้โค้ชอิชิสุดยอด แล้วก็นักเตะไทยทุกคนสุดยอดนะครับ คือเกาหลีใต้เล่นเล่นทรงนี้เนี่ย น่ากลัวนะครับ น่ากลัว น่ากลัวมากเลย แต่ว่าเราทำได้นะครับ ก็แหมบอลบอลคาร์ดเขาดีมากเลย แต่เราทำสำเร็จแล้วครับ เก็บหนึ่งแต้มออกมาได้ จะจะเล่นดีแชมป์โลกขนาดไหนก็ช่างเถอะเราเก็บหนึ่งแต้มไว้ได้ เอาละฮะ มิหนำซ้ำนะครับ เออ คู่ร่วมสายของเรานะครับ สิงคโปร์ตีเสมอ จีนและจบลงไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองโอ้โห ส่งผลดีต่อเรามากเลยครับ ส่งผลดีมากเลยครับ ก็เดี๋ยวสรุปภาพรวมก่อนนะครับ คู่ที่สองก็ญี่ปุ่นนะครับเตะพร้อมๆกันนะครับ ชนะเกาหลีเหนือไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ฮ่องกงแพ้อุซเบกิสถานไปศูนย์ประตูต่อสองคาบ้านไป เวียดนาม เอ้ย โทษทีนะครับ พม่านะครับ เสมอซีเรียเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแน่เก่งมากเลย อินโดนีเซียกำลังคิกออฟกันอยู่นะครับกับเวียดนาม แล้วก็สิงคโปร์เสมอกับทีมชาติจีนไปสองประตูต่อสองนะครับ เรามาสรุปกันนะครับ เรามาสรุปตารางคะแนนนะครับเดี๋ยวก่อนก่อนสรุปนะครับ แล้วก็ขอขอประชาสัมพันธ์นะว่าว่าวันที่ ยี่สิบหก วันอังคารเนี่ยพร้อมๆกันนะครับ พร้อมๆกันนะครับ ที่ราชมังคลานะครับ ไป เดี๋ยวไปสรุปพร้อมๆกันนะครับผมในช่องตารางครับ มาดูผลตารางคะแนนนะครับ หลังจากที่กลุ่ม C เราคิกออฟกันครบแล้วนะฮะในในนัดแรกนะครับ ก็ทีมชาติเกาหลีใต้นะครับนำโด่งเป็นจ่าฝูงอยู่ณขณะนี้มีเจ็ดแต้มนะครับ แข่งสามชนะสองเสมอหนึ่งนะครับเอ่อมีอยู่เจ็ดแต้มนะครับ ผลต่างได้เสียก็คือแปดประตูนะครับ ตามมาด้วยทีมชาติไทยนะครับ แข่งสามชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งอ่าผลต่างประตูได้หนึ่ง หนึ่งประตูนะครับ มีอยู่สี่แต้มอยู่ลำดับที่สองของตาราง ทีมชาติจีนนะครับอันดับสามแข่งสามชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง มีอยู่สี่แต้มนะครับผลต่างคือลบสอง สิงคโปร์นะครับแหมสุดยอดนะครับแข่งสามเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับมีอยู่หนึ่งแต้มอยู่ลำดับสุดท้ายของตาราง ก็ หลังจากที่ทีมชาติจีนเสมอกับสิงคโปร์ส่งผลดีต่อทีมชาติไทยเลย ทีมชาติไทยถ้าเป็นไปได้มาที่ราชมังคลาเนี่ยเราต้องเก็บสามแต้มให้ได้นะครับ เพื่อเพื่อการันตียังไงเราเราจะได้เปรียบจีนทันทีเลย นะครับ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> จีนเนี่ย นัดที่สองจะจะ จะต้อนรับการไปเยือนของสิงคโปร์นะครับ <coughs> ส่วนชาติไทยทีมชาติไทยเราวันที่ยี่สิบหกนะครับ เราจะต้อนรับการมาเยือนของเกาหลีใต้นะครับหวังว่าเราจะทำได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ สำหรับคลิปนี้โอแอดดีใจมากเลย อ่ะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ต่อสวัสดีครับ